โอ้ คนมาเลี้ยงวัวอยู่นี่วะนะ
เออ ลูกน้อยครับ
ลูกน้อยคักเหรอ
หัวขึ้นไหน
เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์มื้อนี้ มาเอาพื้นพี่น้องอยู่ ป่ายางหลังเก่าพี่น้องญาติโยมมื้อนี้มาครับไอ้ พอออกเงิน กับไอ้ ไอ้ลูกสารวัตรงามนำพี่น้อง เอาเพิ่นมาขึ้นซอย เพิ่นมาเอางัวเข้าคอกเลยมาเอาเพิ่น ขึ้นซอยเดี๋ยวเบิ่ง พอออกเงินเอา รถวีโก้เฮาเข้ามาในป่ายางกันพี่น้องญาติโยม รถวีโก้เฮา วีโก้เฮาเข้ามาในป่ายาง ออกเงินเพิ่น เอาเข้ามา เอามาเอาขึ้นป่ายางพี่น้องนี่ลูกสารวัตรงามเพิ่น มาเอาอันนั้น เก็บผ้า ก็ก็เพื่อนเงายางนี่ก็ ดัง กอไผ่ต้มน้ำร้อนพี่น้องเอาไปเอาไปต้มน้ำร้อนเพราะว่า ไม่ไม่ยางนี่ มันลุกพี่น้องไม่ยางมันลุกดีพี่น้อง มาเอาพื้นเพิ่นเพราะว่า เพิ่นดุดออกเพิ่นเพิ่นโกนออก แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นป่ายาง เป็นป่ายางเบิดพี่น้องญาติโยมแต่ก่อนแถว แล้วนี่เป็นป่ายางแต่ก่อน บาดนี้เพิ่นเลยเอาออกเพิ่นมาเห็นล้านมัน เสียสวเสียล้านมันเพิ่น อ่า นี่ แต่ก่อนว่าเลิกเหงามันเนี่ยก็เอาไปดังไฟ ได้พี่น้องเพิ่นเพิ่นบ่หวง เอาได้เพิ่นแฮงอยากเอาให้มันออกจาก สวนเพิ่นอยู่พี่น้องญาติโยม ตอนนี้กำลังเก็บขึ้น กำลังเก็บ ต้นยางขึ้น ทางพุ่นกับ สวนยาง นั่นก็ล้านมันคือกัน วะ ออกเงินนั่นก็ล้านมันวะ ตัวนั้นก็ล้านมันคือกันพี่น้องญาติโยม ตอมันเดี๋ยวพระอาจารย์สิเอาตอมัน แบกหาเอาตอมันจังหน่อย เดี๋ยวให้เพิ่น รถมันแล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเก็บเอาตอมันขึ้นน้ำพี่น้องเพราะว่าเอาตอมันนี่มันสิได้มันสิได้ดังหล่นนะพี่น้องก็ก็มันสิอันนั้น เดี๋ยวผมสิ อันนั้น เดี๋ยวไปย่างเอาตอมันออกมากันพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวไปพระอาจารย์ไปกึ่งเอาตอมันออกมากันพี่น้อง เอาไว้ใส่รถ ตอใหญ่จังซี่ ออกมาไว้ เติมใส่รถ รอแกน ต่อ เอาไว้ตอนใหญ่หลายกันเลย ก็เอา ดันมาไว้หลาย ยกขึ้นไว้ มันหลายกันเลย ไม่เพราะว่า ไม่ก็ต้องเราได้ ลองไม่ไม่พี่น้องญาติโยม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพระอาจารย์เอา หาเอาฟืนเสียก่อน เดี๋ยวพระอาจารย์หาเอาฟืนเดี๋ยวจังสิถ่ายให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งไหม เดี๋ยวเอาฟืนขึ้นรถก่อนพี่น้อง เอาฟืนไว้ยาง ขึ้นรถก่อน เอาพี่เหาะเหาะมาทางพี่เหาะ โอ้ฟืน ขึ้นดอกว่ะ ฮะ เอาพื้นมายาง เดี๋ยวเอาพื้นมายางขึ้นรถพี่น้อง ขึ้น เงายางตัวนี้ก็ พอเอาได้วะแถว แตกขึ้นรถได้วะ งอนน้อยๆนี่โอเคเลย เอาหน่อยๆนะ เอื้อเอื้อนี่มาพี่เด้อ เดี๋ยวเอา ขึ้นขึ้นรถก่อนพี่น้องเอาซ้ำนี่ซะก่อน เปลี่ยนเส้นทางเมื่อมาเปลี่ยนเส้นทางกลับ เต็มรถแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางกลับขึ้นทาง ขึ้นไปนี่ก็จะออกตัวหุ่นนะพี่น้อง ออกมันมีทางออก ออกเพราะกำลัง เอาไม้ขึ้น ไม้กำลังขึ้น ต้องเอาพื้นขึ้นรถ วีโก้ข้อยาวของเขา กำลังเอาพื้นขึ้น วีโก้ของเขาก็เลย กำลังนั่น บรรยากาศ ต้อง จัดสักเกลือจังอันนั้น หลอกแคลก็เอา ไปอ้อย หลอกแคลนี่ก็อ้อยได้ ไม่ยางอาศัยว่ามันบ่ได้ อันนั้นนะ ลงมาเลยเลยเหาะ <laughs> เขาจะเอาหลักเอาไว้แดงกันเลย นี่นี่ เขาลักเอาไม้แดงมาเป็นได้เขาว่า นี่เหาะหัวนี่
นะครับ เอาขึ้นเลยป่ะครับ
ขึ้นเลย โอ้แข็งแรงเลยเหาะ แข็งแรงขนาดผู้บ่าวสมผู้บ่าวอยู่ เออว่าเหาะจัดการ ครับเนี่ย เหาะดิ โอ้ยตัวน้อยเขาเห็นล็อกหัว
ว้า
<laughs> นี่เหาะเลย นี่นี่ มาแป้นแป้นนี่ไง เออโอ้แข็งแรงแข็งแรง ฮะ ตัวไหน
หักเลยงาโลด
โอ้ย งาเลย ฮะ โอ้ย บ่ออกบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีก่อนเหรอ หาวิธีก่อน เหาะพี่นี่ก็ดูนี่ได้วะ เดี๋ยว เอา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิงัด เดี๋ยวพอโจ้โจ้บ่ต้องงัด เอาบาด
ตัวข้างล่างลงมาตัวที่สี่ย้อน ข้างล่างย้อนลง
สั่งเอาเลยหอยเนี่ย ระวังกล้องนะ ระวังใครนะ นี่เราจะสั่งเอาเลย มันน่า
งัดงัว
เฮ้ย
ยาววะ ต้องย้อนลงอันน่ะคุยอยู่
มันเต็มเลย
นั่นแหละ เฮ้ย
เอา เหาะเมื่อย เมื่อยแล้วเหาะแล้ว พอแล้ว พอสั่งตะวูเนาะ สั่งตะวูผมเลย เฮ้ยลุกว่ะลุก นี่แหละก็เราเพิ่นเป็นโซเฟอร์ อ๋อ เอาโดนนี่แล้วก็หยุด เฮ้ย เอาโดนนี่แล้วก็ โอเคแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสอง หนึ่งสอง เดี๋ยว แบกเลยอะ เฮ้ย ใช่ใช่จะพูดเดียววะ เอาว่าแม่นเอาน้ำมากินหรอก นี่รถเขาแหละเต็งไว้เราอยู่ล่าง รถยังวะ ว้ายไฟจะลืมเอาลงเลย นะ สำหรับคลิปนี้ก็สิ ว่าจบคลิปแค่นี้พี่น้องญาติโยม ไปมักไป ไปมักไปชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเอามาฝากคลิปใหม่แล้วพี่น้องญาติโยม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปสำหรับคลิป มาเอาฟืนพี่น้องสำหรับคลิปมาเอาฟืนนี่แหละ ให้เขาว่าเบิ่งกันอยู่ดีไม่แห้งทุกคนอายุวันโนสุขังพลังความเจ็บจะให้ได้ความไข่จะให้มีพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม
โอ้ได้ปืนได้ยัง โอ้ยตรงมุมเนี่ย โดนยังโดนอยู่ กั้นทางอ่ะ
เดี๋ยวทางเลี้ยว
นี่ไม้หัวกั้นแล้วล่ะ
ทางเลี้ยวออกไปหัน
โอ้ยหัวกั้นละ
นี่ ออกนี่ นี่
นี่
แม่นเลยเชื่อว่าทางจะโลไปอยู่ผมพวกนี้
กั้นแล้ว
กันเฉยเลย
กั้นแล้ว
พี่ทางออก
นี่
เออ
กั้นแล้ว
ไป
โอ้ โอ้ยตายว่ามาแล้ว
จอต่ำเลย
โอ้พอดี
กันอยู่ใส่
นี่
พี่เขาเปลี่ยนทางใหม่นี่รถเขาว่าอยู่นี่
เอาดิ
ไหน หักไปป่าอ้อยเขานั่นเลย ถอย ถอยไปเป็น เอาไปพี่ยังวะ อย่างที่
ไปทางว่าวเลยไปทางว่าวแล้ว
นี่นี่นี่